สวัสดีครับ คณะท่านอาจารย์ที่เคารพ วันนี้พวกเรานะครับจะมานำเสนอปริญญานิพนธ์ในหัวข้อ Structural Behavior of Hybrid Beam หรือว่าการศึกษาพฤติกรรมของโครงสร้างคานเหล็กประกอบ ที่มีสมบัติต่างกันด้วยวิธีการวิเคราะห์แบบ Finite Element ครับ โดยมีสมาชิกดังนี้ครับ ผมนายศิวกร จิตถาวรมณี
ดิฉันนางสาวณัฐกมล กิ่งแก้วรุ่งโรจน์
ผม นายศุภกร พนาเกษม
ซึ่งพวกเรานะครับได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรบุญมีชินาบุญมาเป็นที่ปรึกษาครับ ที่มาและความสำคัญในการเลือกหัวข้อนี้นะครับ เกิดจากในปัจจุบันเนี่ยพวกเราได้สังเกตเห็นว่าโครงสร้างคานเหล็กเริ่มเข้ามามีบทบาทและได้รับความนิยมในการก่อสร้างมากขึ้น แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะใช้คานเหล็กชนิดเดียวในการก่อสร้าง ซึ่งอาจก่อให้เกิดปัญหาการใช้เหล็กที่สิ้นเปลือง และไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าที่ควร ดังนั้นเนี่ยพวกเราจึงคิดว่าสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ด้วยการใช้คานเหล็กประกอบครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการศึกษาครั้งนี้นะครับ ได้แก่ หนึ่ง เพื่อศึกษาพฤติกรรมและการเสียรูปของโครงสร้างคานเหล็กประกอบเมื่อได้รับแรงกระทำ สอง เพื่อวิเคราะห์สมบัติการรับแรงของโครงสร้างคานเหล็กประกอบ โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยวิธี Finite Element สาม เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพการทำงานของโครงสร้างคานเหล็กชนิดเดียวกับโครงสร้างคานเหล็กประกอบ และขอบเขตในการศึกษาครั้งนี้นะครับ ได้แก่ หนึ่ง สร้างแบบจำลองสามมิติ โดยใช้โปรแกรม ANSYS และการวิเคราะห์โครงสร้างเป็นไปตามหลักวิธี Finite Element ครับ สอง โครงสร้างมีแรงกระทำในแนวดิ่ง ซึ่งเกิดขึ้นจากน้ำหนักของโครงสร้างนั้นเอง และน้ำหนักจากแรงภายนอกที่ได้ใส่ให้กับระบบ สาม แรงที่ใส่ให้กับระบบนะครับ เป็นแรงแบบแผ่กระจายสม่ำเสมอ ตลอดความยาวของโครงสร้างคานเหล็กประกอบ สี่ จะมีการใส่ค้ำยันทางด้านข้างทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกันได้แก่ ทุกๆระยะ L L ส่วนสอง และ L ส่วนสาม ตามลำดับครับ และข้อสุดท้ายนะครับ เหล็กที่นำมาใช้ทดสอบ เป็นเหล็กตามมาตรฐานมอก หนึ่งสี่เก้าเก้า สองห้าสี่หนึ่ง ซึ่งได้แก่ เหล็กเกรด เอส เอ็ม สี่ร้อย เอส เอ็ม สี่ร้อยเก้าสิบ เอส เอ็ม สี่ร้อยเก้าสิบ วาย เอส เอ็ม ห้าร้อยยี่สิบ และ เอส เอ็ม ห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ ส่วนผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ได้แก่ หนึ่ง ทราบพฤติกรรมและการเสียรูปของโครงสร้างคานเหล็กประกอบ สอง วิเคราะห์โครงสร้างคานเหล็กประกอบ โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยวิธี Finite Element ได้ และ สาม ครับ ทราบประสิทธิภาพการทำงานของโครงสร้างคานเหล็กชนิดต่างๆ กับโครงสร้างคานเหล็กประกอบครับ
สำหรับในส่วนของทฤษฎีและก็งานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ Hybrid Beam หรือคานเหล็กประกอบ คือโครงสร้างคานเหล็กที่มีการใช้เหล็กในช่วงปีกและเอวที่มีสมบัติต่างกันดังรูปค่ะ โดยทั่วไปเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุด มักออกแบบให้ส่วนปีกเป็นเหล็กที่มีความสามารถในการรับแรงได้ดีกว่าส่วนเอวค่ะ ส่วนทฤษฎีที่เกี่ยวข้องมีดังนี้ค่ะ สำหรับการเสียรูปที่ใช้ในการวิเคราะห์ของโครงสร้างคานเหล็ก จะพิจารณาการเสียรูปในแนวดิ่ง ซึ่งเป็นการเสียรูปแบบมีทิศทาง ค่าความเค้นความเครียด เป็นค่าที่บ่งบอกถึงความสามารถในการรับแรงของวัสดุแต่ละชนิด ส่วนค่าความเค้นวอนมิสจะเป็นค่าที่ใช้สำหรับวัสดุเหนียวเช่นเหล็กค่ะ ซึ่งจะมีเกณฑ์การพิจารณาความเสียหายจากค่าความเค้นวอนมิสเปรียบเทียบกับค่า yield strength ของวัสดุนั้นๆ หากค่าความเค้นวอนมิสมีค่าสูงกว่าจะสรุปได้ว่าวัสดุเกิดความเสียหาย เครื่องมือที่ใช้ช่วยในการวิเคราะห์คานเหล็กประกอบก็คือโปรแกรม ANSYS ค่ะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการวิเคราะห์ปัญหาทางด้านวิศวกรรม สำหรับงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนั้น ได้ทำการศึกษางานวิจัยของชุนเซงหวังและก็คณะในปี สองพันสิบเอ็ด และปี สองพันสิบหก โดยเป็นการศึกษาพฤติกรรมการดัดและความเหนียวของคานเหล็กรูปตัว ไอ โดยผลการทดสอบเป็นดังสไลด์นี้ค่ะ แต่ที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ของกลุ่มเราก็จะมีค้ำยันทางด้านข้างช่วยให้คานเหล็กมีความสามารถในการรับการดัดที่ดีขึ้น คานเหล็กประกอบเหมาะสมกับการใช้ออกแบบคานเหล็กรูปตัว ไอ มากกว่าคานเหล็กชนิดเดียว แต่ในการวิเคราะห์ของเราจะเป็นคานเหล็ก wide flange ค่ะ
โดยเราจะทำการศึกษาคุณสมบัติทั้งหมด สี่ คุณสมบัติ ก็คือ Directional Deformation Equivalent Stress Shear Stress และ Normal Stress ซึ่งเหล็กที่เรานำมาสร้างแบบจำลอง เราใช้คุณสมบัติจากมอก หนึ่งสี่เก้าเก้าทับสองห้าสี่หนึ่ง โดยสมบัติต่างๆของเหล็กจะมีรายละเอียดดังนี้ ต่อไปจะเป็นสมบัติในด้านกำลังและรายละเอียดพื้นที่ของหน้าตัดของคานเหล็กที่เราใช้ในการจำลอง โดยที่เงื่อนไขในการทดสอบจะแบ่งโดยใช้รูปแบบของค้ำยันด้านข้างในการแบ่ง โดยแบ่งเป็น สาม เงื่อนไข และแต่ละเงื่อนไขจะทำการวิเคราะห์คานเหล็กจำนวน สิบหก ตัวอย่าง โดยคานเหล็กที่นำมาวิเคราะห์จะประกอบด้วยคานเหล็กชนิดเดียว และคานเหล็กประกอบที่มีชั้นคุณภาพส่วนปีกที่ดีกว่าส่วนเอว
ต่อไปคือการวิเคราะห์ผลจากแบบจำลองนะครับ เริ่มจากกรณี linear behavior หลังจากที่พวกเราเนี่ยได้ทำการศึกษานะครับ พบว่าพฤติกรรมและการเสียรูปของแบบจำลองคานเหล็กชนิดเดียว และคานเหล็กประกอบมีค่าเหมือนกัน ซึ่งกราฟเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเป็นเส้นตรงเดียวกันเลยครับ ซึ่งการเสียรูปของแบบจำลองนะครับ จะเป็นไปดังรูปนี้ครับ ต่อมานะครับเราจึงได้พิจารณาที่เงื่อนไขค้ำยันทางด้านข้าง แบบที่ หนึ่ง สอง และ สาม ซึ่งผลจากการวิเคราะห์การเสียรูปและค่าความเค้นเทียบเท่า มีผลที่เหมือนกัน ดังแสดงในรูปครับ ซึ่งการที่พฤติกรรมและการเสียรูปของคานเหล็กชนิดเดียว และคานเหล็กประกอบเท่ากันนั้น ไม่ว่าจะมีเงื่อนไขค้ำยันทางด้านข้างรูปแบบใดๆก็ตาม เป็นเพราะว่าในกรณี linear behavior จะวิเคราะห์สมบัติได้จากค่าโมดูลัสยืดหยุ่นของเหล็ก ซึ่งเหล็กทุกชั้นคุณภาพมีค่าโมดูลัสยืดหยุ่นที่เท่ากันครับ
สำหรับกรณี Nonlinear Behavior นะคะ จากการศึกษาแบบจำลองคานเหล็กที่มีค้ำยันทางด้านข้างที่แตกต่างกัน สาม รูปแบบ พบว่ามีพฤติกรรมและสมบัติแบบจำลองคานเหล็กที่ใกล้เคียงกันดังรูป และมีการเสียรูปตามเงื่อนไขของค้ำยันทางด้านข้างรูปแบบที่ หนึ่ง สอง และ สาม ที่ใกล้เคียงกันดังรูปค่ะ เมื่อพิจารณาระหว่างคานเหล็กประกอบและคานเหล็กชนิดเดียว ในเงื่อนไขค้ำยันทางด้านข้างรูปแบบที่ หนึ่ง จะได้ผลการวิเคราะห์ดังนี้ค่ะ จากรูปจะเป็นการเสียรูปของแบบจำลองคานเหล็กที่มีชั้นคุณภาพชิ้นส่วนเอวเท่ากัน แต่ชั้นคุณภาพชิ้นส่วนปีกต่างกัน พบว่าที่แรงกระทำเท่ากันแบบจำลองคานเหล็กชนิดเดียว เกิดการเสียรูปที่มากกว่าแบบจำลองคานเหล็กประกอบ จากผลการวิเคราะห์พฤติกรรมการรับแรง พบว่าคานเหล็กจะรับแรงได้สูงขึ้น ตามชั้นคุณภาพของชิ้นส่วนปีกที่สูงขึ้น ซึ่งขณะเกิดการวิบัติ แบบจำลองคานเหล็กที่มีชั้นคุณภาพชิ้นส่วนปีกสูงขึ้น จะมีค่าความเค้นเทียบเท่าสูงขึ้นเช่นกัน จากผลการวิเคราะห์ทั้งหมดนี้ จะได้ว่าคานเหล็กประกอบมีสมบัติการรับแรงที่ดีกว่าคานเหล็กชนิดเดียว ซึ่งสมบัติของคานเหล็กประกอบจะสูงขึ้นตามชั้นคุณภาพของปีกและเอวที่สูงขึ้นด้วย
สำหรับพฤติกรรม Linear Buckling เป็นการวิเคราะห์เพื่อหาแรงที่น้อยที่สุดที่จะทำให้คานเหล็กประกอบเกิดการวิบัติด้วยเงื่อนไขของการโก่งเดาะ โดยเราทำการวิเคราะห์รูปแบบการวิบัติทั้งหมด สอง รูปแบบ ซึ่งได้ผลสรุปว่าเงื่อนไขค้ำยันประเภทที่ หนึ่ง ต้านทานการโก่งเดาะได้ดีกว่าค้ำยันประเภทที่ สอง และ สาม ตามลำดับ จากการศึกษาพฤติกรรม Nonlinear Buckling Behavior ของแบบจำลองคานเหล็กรูปพรรณ เมื่อพิจารณาเงื่อนไขค้ำยันทางด้านข้าง พบว่าเงื่อนไขค้ำยันทางด้านข้างรูปแบบที่ หนึ่ง และ สอง มีค่าพฤติกรรมและการเสียรูปที่ใกล้เคียงกัน ซึ่งต่างจากเงื่อนไขค้ำยันด้านข้างประเภทที่ สาม ที่เกิดการเสียรูปมากกว่า เมื่อพิจารณาพฤติกรรมการเสียรูปของคานเหล็กประกอบกับคานเหล็กชนิดเดียว พบว่าเมื่อคานเหล็กได้รับแรงกระทำขนาดเท่ากัน คานเหล็กประกอบเกิดการเสียรูปที่น้อยกว่าคานเหล็กชนิดเดียว และเมื่อพิจารณากำลังการรับแรงของคานเหล็กประกอบและคานเหล็กชนิดเดียวพบว่ากำลังการรับแรงจะสูงขึ้นตามชั้นคุณภาพของชิ้นส่วนปีกที่สูงขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับผลวิเคราะห์ Nonlinear Behavior สรุปผลการวิเคราะห์ หนึ่ง เงื่อนไขค้ำยันทางด้านข้างทั้ง สาม รูปแบบ ไม่มีผลต่อพฤติกรรมการเสียรูปของโครงสร้างคานเหล็ก เมื่อได้รับแรงกระทำในแนวดิ่ง แต่จะมีผลเมื่อคานเหล็กได้รับแรงกระทำที่มากพอที่ทำให้โครงสร้างคานเหล็กเกิดการโก่งเดาะ โดยเงื่อนไขค้ำยันทางด้านข้างที่สามารถต้านทานการโก่งเดาะได้ดีที่สุดก็คือ เงื่อนไขค้ำยันด้านข้างรูปแบบที่ หนึ่ง รองลงมาก็คือรูปแบบที่ สอง และ สาม ตามลำดับ สอง สำหรับคานเหล็กที่มีชั้นคุณภาพของชิ้นส่วนเอวเท่ากัน โครงสร้างคานเหล็กประกอบมีกำลังการรับแรงกระทำและพฤติกรรมการเสียรูปที่ดีกว่าโครงสร้างคานเหล็กชนิดเดียว
และข้อเสนอแนะหลังจากที่พวกเราได้ศึกษาปริญญานิพนธ์นี้นะครับ พวกเราได้สังเกตเห็นว่าคานเหล็กชิ้นส่วนเอวเนี่ยมักจะเกิดความเค้นเทียบเท่าที่สูงกว่าชิ้นส่วนปีก และเกิดการคากหรือการวิบัติก่อนชิ้นส่วนปีกด้วย ดังนั้นพวกเราจึงคิดว่าคานเหล็กประกอบจะมีแนวโน้มในการพัฒนากำลังที่ดีมากยิ่งขึ้น ถ้าหากใช้เหล็กชั้นคุณภาพสูงกว่าที่ชิ้นส่วนเอว และคุณภาพต่ำกว่าที่ชิ้นส่วนปีกครับ กลุ่มของพวกเรานะครับก็ขอจบการนำเสนอปริญญานิพนธ์เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ